สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ วันนี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร เราจะมาพบกันในเวลาสองทุ่มโดยประมาณนะครับ เมื่อวานนี้ขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ เข้ารายการไม่ได้ เพราะว่าหน้าจอมันดำ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทักทายกันได้อย่างไรนะครับ ก็เลยของดไลฟ์ไปหนึ่งวัน วันนี้ก็มีเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆมีเรื่องทุกวันนะ ความจริงมันมีได้ทุกวันไง มันเล่าไม่จบหรอกนะ ก็มีคนถามผมว่าไม่เห็นอะไรความจริงมาพูด มีแต่น้ำอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วถ้าฟังดีๆ ผมว่ามีแต่เนื้อเยอะ มันมันไม่เหมือนกับว่า จริงอยู่ว่าผมวนๆเพื่อผมไม่อยากให้เพื่อนไปไหนนะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละ ความรู้มันไม่ได้อยู่ที่ เราเอาอะไรนะ นามธรรมรูปธรรม เอารูปธรรม เอาภาพมาโชว์ ผมมั่นใจว่า สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะนะ ถ้าคนเข้าใจได้ ก็จะมองเห็นภาพ ภาพมันจะอยู่ปรากฏอยู่ในปัญญา เราจะมองเห็นได้ด้วยปัญญาว่าผมพูดอะไร นะครับ เพราะพระแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันอีก เอารูปธรรมมาชี้จุดอธิบายก็ถูกหมดนะ มันแท้ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่า เป็นยังไง แต่ผมบอกว่าแท้ดูยังไง นั่นคือข้อดีของการที่เราได้ฟังความจริง ความจริงก็คือมันเป็นอย่างนั้น เรารู้ว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้ นะ เราก็จะมองเห็นรูปธรรมได้จากสิ่งที่ไม่ต้องเอามาชี้ก็ได้นะ อืม เราก็ศึกษา ว่าเออสายนี้เขาเล่นยังไง สมชายสอนยังไง อธิบายไว้ยังไง ทำไม แล้วเราก็ไปหาดูนะ ตามคำที่เขาอธิบายไว้ อยู่ในกลุ่มอยู่ในพวกหาเพื่อน แล้วก็ ไปดูว่าพระลักษณะไหนเขาเขาบอกว่ามันแท้ นะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะ ไม่ใช่มาด่าผมนะ มึงเอาเอาเอาพระมาให้ดูหน่อย พระมาให้ดูหน่อย พระมีเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนองค์ พูดถึงว่าพระพระแท้นะ แล้วผมจะให้มาดูวันละองค์สององค์มันก็ไม่จบหรอก เรียนรู้แต่ละองค์แต่ละองค์อย่างเซียนสอนไม่มีจบ มันจบไม่ลง นะ ชีวิตผมคงไม่ยืนยาวไปขนาดเอาพระมาสอนให้เป็นรูปธรรมได้ทุกๆองค์ในทุกๆเวลาที่ ที่มีลมหายใจนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะถ่ายทอดออกไปก็คือ ลักษณะที่ดีคุณสมบัติของที่ดีของพระแท้เป็นอย่างไรต่างหากนะ ทุกคนก็ไปดูกันเอาเอง คนเข้าถึงเข้าใจได้ก็ก็จะมองเห็นข้อเท็จจริงได้ คนที่น้ำเต็มแก้วมา จะเอาความรู้แบบมาม่านะ มันก็ไม่ได้อะไร นะผมผมผมมั่นใจว่าหลายหลายคนน่ะ รู้แล้วนะจะดูจากคำตอบคำอธิบายการเรียนรู้การจับพระดูจากหน้าพระ ที่จับมา ความรู้มันก็พอกพูนเพิ่มพูนนะมันไม่ใช่ความเชื่อมันสะสมงมงาย นะผมพูดแต่เรื่องจริงดังนั้นเนี่ยเรื่องจริงผมพูดมันมีตั้งหลายอย่าง นะจริงไหมเออลูกคู่ก็เรื่องจริงปูไต่ก็เรื่องจริง อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงหมดเลยเพียงแต่คุณจะมองเห็นป่ะ ผมไม่ได้พูดซ้ำซากนะจริงๆแล้วมันก็วนอยู่ตรงนี้ในขณะเดียวกันเนี่ย <coughs> เราเซียนวนไหม มันก็วนดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า วนไหมมันวนแล้วมันได้ความจริงไหม ไม่ได้ความจริง ไม่ได้โกรธมันอ่ะ มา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 พานอะไรผมใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ซื้อขายพระมีแต่ให้ความรู้ให้ความรู้ลงไป เออประมาณนี้แหละเนี่ย ดังนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องนะถ้าเราทุกคนอ่ะผมไม่โกรธหรอกตั้งใจฟังก็จะได้ความรู้ไปเอง รู้หรือไม่รู้ก็ไม่ใช่ความผิดของผมมันอยู่ที่สิ่งที่ท่านจะไปค้นคว้าต่อ ไปต่อยอดเองได้ไหมไม่ได้ก็ฟังไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งเรามีโอกาสได้พบกันได้เรียนรู้กัน เราก็จะเข้าใจ นะเราก็จะได้เรียนรู้เราว่าอ๋อเข้าใจถึงบางอ้อ แต่ถ้าไม่ได้เจอกันไม่ได้นั่นกันแล้วเสียผลประโยชน์เนี่ยยิ่งผ่านพะโลไปใหญ่ นะ อย่าถามผมเลยว่าผมทำเพื่ออะไร ผมทำไปทำไม เออ <laughs> การให้ความรู้ ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรผมขายพระ ผมก็ไม่ได้ขายพระ ทำไมผมไม่มีประโยชน์แล้วมึงจะทำไปทำไมมันก็เรื่องของผมนะการให้ความรู้มันเป็นทานบารมี มีความสุข เออมีความสุขในการให้ความรู้ ให้ผู้คนได้เรียนรู้ให้เกิดความรู้เป็นทานนะเขาเรียกว่าเป็นทานก็คือการทำความดีชนิดหนึ่งมึงจะทำไปทำไมเพื่ออะไร
เพื่อชาติหน้าจะได้ไม่ต้อง
เออนะผมก็คงอยากทำไว้เยอะๆชาติหน้าผมจะได้เป็นคน มีปัญญาไม่โง่นะ ไม่โง่แล้วก็ไม่เที่ยวไปด่าคนฉลาดฉลาดว่ามันโง่อะไรแบบนี้ไงนะ ผมก็ให้ทานไปแบ่งปันความรู้กันไป ไม่ได้คิดค่าตังค่าอะไรใช่ไหมทุกคนก็ล้วนจะเข้าถึงได้ ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้ <coughs> ฟังเซียนใหญ่พูด เรื่องของมาตรฐาน มหาชนยอมรับ นะมหาชนยอมรับเนี่ยมันหมายถึงว่าคนทั่วๆไปเขายอมรับ เขายอมรับ มหาชนยอมรับก็คือเขายอมรับในเรื่องของ ความถูกต้องนั้นๆนั้นๆเช่นสมมุติว่าโอเคยกกรณีเคสเดียวกันก็คือแบงค์แบงค์พันอย่างเงี้ยเราเรียนรู้เหมือนกันไหมเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องอะไรหรอกถ้าเรารู้ว่าแบบนั้นแท้เราไปร้านใครเราก็ก็ขายได้เลยเราก็ใช้เงินนั้นได้ เรารู้ไหมเรารู้เนี่ยแหละมหาชนยอมรับมันเป็นสากลได้ไหมได้ทำไมอ่ะทุกคนรู้เหมือนกันเอาไปใช้ร้านใครก็ได้ เอาไปยังไงก็ได้ถูกไหม ทุกคนก็รับได้ถ้าแบงค์ปลอมเรารู้ไหมเรารู้ว่าแบงค์ปลอมเราก็ใช้ที่ไหนได้ไหมใช้ไม่ได้เพราะอะไรก็เรารู้ว่ามันแบงค์ปลอม เรายังไม่เอาเลยเวลาใครมาให้เราฟรีๆเราก็ไม่เอา นะ การครอบครองมันผิดกฎหมาย อย่างนี้เป็นต้น แค่เราไม่ได้ใช้หรอกเกิดตำรวจมาตรวจเจอ เขา <laughs> ซวย นะ มีแบงค์ปลอมไว้ในครอบครองเคลียร์กันไม่ลง ทีนี้ พอเขาพูดถึงว่าทำไมองค์กรหรือว่าหน่วยกลุ่ม เป็นที่มหาชนยอมรับอันนี้คือเขาอ้างมหาชนยอมรับนะ มหาชนยอมรับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้แบงค์เราก็ใช้ได้ทุกที่ทั่วไป ทีนี้ พอมาถึงการตัดสินเขาบอกว่า มาตรฐานเนี่ยมันต้อง สากลมาตรฐานเนี่ยก็คือวงการยอมรับเฮ้ยวงการมันเล็กนิดเดียว วงการมันมีคนรู้ตัดสินกำหนดให้พระจะต้องมีจะต้องเห็นจะต้องเป็นนะไม่กี่สิบคนหรอกนะ แล้วก็ วงการยอมรับยอมรับอะไรอ่ะ ยอมรับคำตัดสินซึ่งกันและกันยี่สิบกว่าคนนั่นนะเออ แล้วยังไงอ่ะ เมื่อมันเป็นสากลสากลตรงไหนอ่ะ แล้วมาตรฐานวงการมาตรฐานอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็มาตรฐานวงการยอมรับอ่ะแล้ววงการมันคืออะไรวงการนี้มันต้องหมายถึงทุกคนดิทุกคนยอมรับดิ ไม่ใช่วงการที่คุณหมายถึงก็คือพวกคุณกลุ่มคุณ แล้วมันจะไปเล่นกันยังไง มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนใช้หน่วยอะไรวัดค่าดูพิมพ์ดูเนื้อเอาแค่สองอย่างนี้ก็ตายหาแล้ว มีมาตรฐานเหรอ ตรงไหนอะ วัดจากไหนไปไหนวัดด้วยอะไรหน่วยวัดค่าคืออะไรอะมาตรฐาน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 พูดเยอะ รู้ไหมว่าความหมายมาตรฐานมันแปลว่าอะไร มาตรฐานมันคืออะไร นะ ผมก็อยากให้เขาเห็นนั่นแหละว่าผมพูดอะไรนะ มาตรฐานมันต้องมีหน่วยวัดค่า มันใช้หน่วยวัดค่าอะไร เขาก็ยึดพิมพ์ยึดเนื้อแล้วมันวัดค่ายังไงอ่ะ ไปไม่เป็นดิ อ้าวแล้วจะบอกเป็นมาตรฐานยังไงพูดบ่อยจัง เหมือนผมเนี่ยผมพูดเรื่องความจริงความจริงความจริงอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้ผมก็พูดความจริงไง มึงก็มีมีแต่ความจริงความจริงกูไม่เห็นมึงมีรูปรูปธรรมไม่มีนามธรรม ก็ความจริงมันเป็นอย่างนี้คุณจะเอาความจริงเรื่องอะไรผมพูดความจริงทุกเรื่อง ใช่ไหมเออ เราจะได้รู้ว่าเออมาตรฐานเนี่ยความหมายของมาตรฐานเนี่ยมันคืออะไร มาตรฐานมันจะต้องวัดค่ามันได้วัดค่าคงที่หรือค่าความเปลี่ยนแปลงก็วัดได้ มันจะมีอยู่สองอย่าง ตาเห็น สัมผัสได้กับตาไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ คือตาเห็นตาเห็นคืออะไร ก็อย่างพื้นที่ ใช่ไหมเออกว้างคูณยาวคูณสูงก็ไปวัดมันดิโต๊ะอย่างเงี้ยตาเราเห็นไหมเห็น เราวัดค่ามันได้ไหมส่วนสูงส่วนกลางส่วนต่ำส่วนกว้างคูณยาวคูณสูง ได้แล้วใช้หน่วยอะไรวัดอ่ะ ทำไมบรรทัดไง มีมีหน่วยวัดค่าอะไรไม้บรรทัดมึงอ่ะเอามีนิ้วกับมีเซนมีมิลลิเมตรแล้วแต่จะวัดด้วยอะไรอ่ะ ก็วัดได้วัดได้ไหมได้โต๊ะแต่ละตัวไม่เท่ากันวัดได้ไหมได้ รู้จักความเป็นโต๊ะไหมเป๊ะรู้รู้เป็นโต๊ะมันก็เป็นแบบนั้น วัดได้ไหมได้มีมาตรฐานไหมมี มันก็มีของมันก็วัดได้ แล้วแล้วถ้ามันไม่ได้ทำมาแบบโรงงานเนี่ย มันก็มีเฉพาะตัวของมันตัวมันโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่มันก็มันก็แตกต่างกันไป วัดได้ไหมวัดได้ไง อ้าวแล้วพระสมเด็จอ่ะ วัดไม่ได้ จะวัดค่าด้วยอะไรอ่ะ เห็นป่ะ มันก็ไม่มีมาตรฐานนี่มาตรฐานที่ตาเห็นแล้ววัดจับต้องวัดค่าได้นั่นก็เขาเรียกว่า สัมผัสได้ก็อย่างที่บอกอ่ะ เออมันก็วัดได้แต่อีกมาตรฐานหนึ่งเราตาไม่เห็นน่ะ แต่วัดได้ความรู้สึก อย่างแผ่นดินไหว เราวัดได้มีหน่วยวัดค่าไหมมึงไม่เห็นน่ะแล้วมึงรู้ได้ไง รู้สึกได้ แล้วมึงมีหน่วยวัดค่าอะไรมึงว่ามัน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 มีมาตรฐานนะมีหน่วยวัดค่ามันเป็นลิตเตอร์อะไรของมันนั่นไง อะไรของมึง แล้วก็มึงไม่รู้จักไง มึงก็ใช้ความรู้สึก แต่ความรู้สึกอะมันไม่ผิดหรอกแต่ว่า ถ้าเราจะกำหนดมีมาตรฐานปุ๊บเนี่ยมันต้องมีหน่วยวัดค่าดิ อย่างที่เมื่อกี้บอกอะความรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหแผ่นดินมันเฮ้ยแผ่นดินมันไหวมันมันไหวจริงๆ ทำไมอะรู้สึกได้ เอามึงว่ามันแรงไม่แรงกูว่าไม่แรงกูว่าแรงไปมึงว่ามันใช่หรือไม่ใช่กูว่าใช่กูว่าไม่ใช่ อ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นความเชื่อเท่านั้นแหละ เชื่อว่าใช่หรือไม่ใช่กับเชื่อว่าแรงหรือไม่แรง และเอามาตรฐานอะไรเอามาตรฐานไหนอะ ความรู้สึกมันไม่มีมาตรฐานนะ จะบอกเอาวงการเอาวงการมันก็ใช้ความรู้สึกเหมือนกันก็คือเชื่อว่ามันน่าจะใช่หรือไม่ใช่ เราอาจจะเห็นว่าไม่ใช่เขาบอกว่ามันใช่เราก็บอกมันไม่ใช่ แล้วเราจะตกลงกันตรงไหน เขาก็บอกเขามีมาตรฐานเอางั้นดูมาตรฐานคุณ ดูยังไงดูเนื้อดูพิมพ์ มันมีมาตรฐานไหมไปตรวจสอบมาตรฐานเนื้อมีไหม หนึกนุ่มหนึกแก่งก็ไม่เหมือนกันแล้วและมาตรฐานมันจะหนึกนุ่มดีหรือหนึกแก่ง เอาสักอย่างดิและระหว่างหนึกนุ่มกับหนึกแก่ง แล้วหนึกแก่งไปนุ่มหนึกนุ่มมาแก่ง มันเหมือนกันไหม จะวัดค่ายังไง ไม่ใช่กวนนะผมไม่ใช่กวนไม่ใช่กวนด้วย มันเรื่องจริงนะ วัดค่าไม่ได้ถ้าวัดค่าปุ๊บเนี่ย <laughs> ตายหาเลยได้องค์เดียว ได้สมมติเอาหนึกนุ่ม แล้วหนึกแก่งก็เจ๊งเลย แล้วทำไมอ่ะก็มาตรฐานเนื้อไง มันก็ต้องได้องค์ใดองค์หนึ่งและอย่าไปหวังว่าไอ้หนึกนุ่มจะไปแก่งหนึกแก่งจะมานุ่ม หรือว่าเนื้อนัวนัว <laughs> เนื้อกายศาสตร์เนื้อเคยเคยได้ยินไหม เนื้อเป็นปั้นๆกับเนื้อเรียบ เนื้อแก่ แก่น้ำมันเนื้อแก่ ปูนเหมือนกันไหมไม่เหมือนแล้วเนื้อไหนมัน มาตรฐานล่ะ เอามาแน่ๆ ไม่มี มันไม่มีไงมันไม่มีแล้วจะไปยึดเนื้อเป็นหลักได้ไง พิมพ์ก็เหมือนกันองค์เดียวกันนะมันก็เกตคดเกตสะบัดเกตเลี้ยวเกตมุดเกตเกยเกตไม่ถึง แล้วองค์ไหนเป็นมาตรฐานนะ พิมพ์เดียวกันแท้ๆนั่นนะ เห็นไหมวันนี้ก็เมื่อกี้อ่านเพื่อนแชร์มาเรื่องของ ที่พระของเสี่ยวิชัยก็มีทั้งองค์เกตสะบัดอะไรที่เขาบอก เออแล้วไงอ่ะ พิมพ์ใหญ่เกตสะบัดอย่างเงี้ย ขอบล่างฟันหนูตายหาแล้ว นะขอบมาเลย นะ ก็ แล้วเราจะยึดได้ยังไงพิมพ์ส่งวัดค่าได้ไหมวัดไม่ได้ เพราะความผิดเพี้ยนของมันเราก็วัดค่าไม่ได้แล้วไงต้องยึดพิมพ์มาก่อน มัน handmade มันไม่ใช่ว่าทำโรงงาน มันเหมือนธนบัตรโอ้ยคนละเรื่องเลยธนบัตรมันโรงงานนะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเอายึดพิมพ์ทรงเป็นมาตรฐาน แล้วจะวัดค่ายังไงเอาอะไรวัด ไม่มี นะก้อนคุณยาคุณสูงก็ไม่ได้หนาก็ไม่ได้ พิมพ์ทรงก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกเกรดยอกเกรดย้วยเกรดสะบัดมันก็มีเกรดไม่ถึงเกรดเกย แล้วไงอ่ะ ยึดองค์ไหนเป็นหลักอะไอ้ที่เหลือปลอมหมดเลยที่ตัดสินมาแล้วทั้งหมดอะปลอมหมดเลยหมูด้านในแก๊งของพิมพ์ใหญ่ ถ้าบอกพิมพ์ใหญ่นี้คือมาตรฐาน ถูกต้องทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ ทั้งหมดเททิ้งไปเลยจบ ไม่ได้เลยได้องค์นั้นองค์เดียวอะต้องไปดูดีๆแล้วจะเข้าใจว่าผมพูดอะไร ถ้าบอกว่าอันนี้ถูกทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ ทิ้งหมดเลยนะไม่มีทาง เราไม่ต้องไปพูดถึงความเก่าเราไม่ต้องไปพูดถึง เรื่องของการเก็บรักษาไม่ต้องไปพูดถึงคราบเคลือบอะไรเลยนะ ถ้าเขายึดเนื้อกับพิมพ์เป็นหลักดูสองอย่างนี้ก่อนนะไม่มีเลยไม่มีเหมือนกันเลย โยนทิ้งไม่ได้เลยเพราะมันไม่ใช่พระโรงงาน นะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าการ ใช้ประสบการณ์ก็ดีหรือการเรียนรู้ถ่ายทอดต่อๆกันมาเนี่ยถ้ามัน แล้วไปกำหนดมาตรฐานอย่างนั้นแล้วมันไม่มีมาตรฐานก็ต้องยอมรับเถอะว่ามันไม่มีมาตรฐาน นะถ้ามีมาตรฐานความเป็นจริงเนี่ยสัจธรรมความเป็นจริงไง มันก็ต้องหาหน่วยวัดค่ากำกับมันได้นะ เพราะขนาดสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยอย่างแผ่นดินไหวมาใช้ความรู้สึก แล้วของใครถูกอ่ะกูรู้สึกมากกูรู้สึกน้อย เอาอะไรมาวัดไม่มีวัด แต่ถ้ามันมีริกเตอร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเออมันมาประมาณกี่ริกเตอร์มาสามริกเตอร์สี่ริกเตอร์ห้าริกเตอร์หกริกเตอร์ และเวลาเราเรียนรู้ริกเตอร์เหมือนกันเนี่ยเราก็ เออเมื่อกี้ผมว่ามันมาประมาณสามริกเตอร์ มันสั่นสั่นสะเทือนนะรับรู้ได้ อีกคนนึงบอกเฮ้ยไม่มั้งมันน่าจะมาสักสี่ เฮ้ยแต่ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้มันประมาณสามผมจำได้ อ้าวแล้วใครจะเป็นคำตอบที่ดี ไปถามอีกคนนึง อีกคนนึงต่อให้รู้ริกเตอร์นะต่อให้รู้ริกเตอร์ว่าเออมันประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้ความรู้สึกของแต่ละคนนะอีกคนนึงก็บอกเออกูว่าห้า มันแรงมากเลยตรงบ้านกูเนี่ยสั่นสะเทือนไปหมด ถ้าบ้านพี่เป็นกระต๊อบ บ้านผมเป็นปูนสั่นเป็นสั่นไม่เท่ากัน เออนั่นแหละกูว่าห้าประมาณนั้น ตกลงใครถูก ไอ้ไอ้สามสี่หรือห้าถูก จะเชื่อใคร มันเชื่อไม่ได้ทั้งนั้นเลยมันไม่ มันมันใช้ความรู้สึกเหมือนกันไงแต่ว่า คำตอบมันไม่เหมือนกัน พระแท้ก็เหมือนกันดูเหมือนกันแต่ว่าคำตอบมันไม่เหมือนกันแล้วเราจะเชื่อใครจะเชื่อกลุ่มไหนจะเชื่อฝ่ายไหน ไม่เราก็ต้องเชื่อเครื่องมือเราก็ดูว่ามันกี่ลิตร แล้วดูไปดูว่าคำตอบใครถูกถูกไหม เออ นั่นแหละมาถึงเราจะได้ข้อเท็จจริงถ้าเราไม่ไม่มีข้อเท็จจริงงี้มึงรู้สึกกูเชื่อกู ตายหาแล้วนะ วงการนี้มันใช้อย่างนี้ไง มาตรฐานน่ะ มาตรฐานวงการ มาตรฐานวงการพระเครื่อง ใช้อะไรวัดอ่ะ ใช่ไหมเออ มันมีมันไม่มีเมื่อมันไม่มีมันไงใช้ความรู้สึก ถ้าใช้ความรู้สึกเป็นตัวตั้งในการชี้ชัด มันก็มันหนึ่งแม้แต่กลุ่มเดียวเองกันพวกเดียวกันมันก็เห็นไม่เหมือนกัน มันก็รู้สึกไม่เหมือนกัน ถ้าใช้ความชอบไม่ชอบ หรือการคาดเดาน่าจะดีน่าจะไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถ้าจะอ้างเป็นวิทยาศาสตร์ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องตรวจแบบ ที่บอกเมื่อกี้เป็นริกเตอร์ก็โอเคเราจะได้รู้ว่า ความถูกต้องมันอยู่ที่เครื่องมันไม่ได้อยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกของคนเลยนะ เหล่านี้เป็นต้นทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ฟังคำผมดีๆนะ เวลาเขาพูดรวมๆเนี่ย มาตรเอ่อเขาเรียกว่า มหาชนยอมรับ แต่เวลามาตัดสินเนี่ยอย่างแบงค์เนี่ยแบงค์ธนบัตรเราเนี่ยนะมหาชนยอมรับคนทั่วไปรู้จักรู้จัก คนทุกคนใช้ได้ใช้ได้ นี่คือมหามหาชนยอมรับ แบงค์เหมือนกันนี่แหละถูก ทีนี้พอส่งเข้าแบงค์แต่ละใบเข้าไปประกวด ใช้มาตรฐานวงการยอมรับ อ่ะแล้ววงการมันดูแบงค์แท้ดูยังไง ไม่นิยมครับไม่นิยมแล้วยังไงนิยมอ๋ออย่างนี้ไม่นิยมครับไม่นิยมเวลาอธิบายมาเนี่ยถูกหมดเวลามหาชนเข้าไปไม่ยอม ที่ผมบอกไง คือถ้าเรารู้เหมือนกันมหาชนยอมรับ พัดแบงค์ใบไหนมามันก็แท้เหมือนกันก็แท้ไปดิ ไม่ใช่ว่าพอจะส่งเข้าประกวดมาตั้งข้อแม้ตั้งจะต้องมีจะต้องเห็นจะต้องเป็น จนแบงค์แม่งใช้ไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะว่าเอ้ยเนี่ยของกูเท่านั้นแท้เนี่ยหายากแบงค์อย่างเงี้ยแท้หายากยังไงครับอาจารย์ กูว่าแม่งเหมือนกูเลย อ๋อไม่ไม่ใช่แล้วครับมัน มันอยู่ที่วงการยอมแล้ววงการมันเล่นยังไง เอออธิบายมหาชนยอมรับแต่เวลาตัดสินแม่งตัดสินบอกว่าวงการยอมรับ ต่างกันไหม คือถ้าถ้าอย่างนี้มึงก็เท่ากับว่ามึงตั้งกันมาเองแล้วก็กลุ่มใครกลุ่มมันมึงก็กูก็ยอมรับกันเอาเอง ใช่ไหมต่อให้เป็นแบงค์ถูกเหมือนกันก็ก็ตาม กูก็เล่นอย่างนี้กูก็เล่นอย่างนี้ซึ่งจริงๆคนทั่วไปมองแบบนี้ มองคิดว่าอ๋อกูไปเล่นกับพวกมันไม่ได้หรอกมันก็จำกัดจำเขี่ย ตั้งมาตรฐานตั้งอะไรของมันไว้เพื่อเอาเฉพาะกลุ่มเล็กๆของมัน ในขณะเดียวกันกูไปเล่นกับกลุ่มอื่นก็ได้กลุ่มอื่นนี่ยังไงว่ายังไงของกูก็แท้ นะเล่นกลุ่มไหนไอ้กลุ่มอ๋อไอ้กลุ่มนี้ก็บอกว่าเอ้ยนั่นเซียนมันไม่เล่นมันเล่นกับผมก็ได้ มาเล่นกลุ่มผมนี่ไอ้กลุ่มเซียนมันเล่นแต่เพราะพรรคพวกมันมันไม่เอาใครหรอก มาเล่นกับผมนี่โอ้ยอย่างนี้แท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 ้หมด ปรากฏว่าพอเราตรวจสอบความรู้ลงไปอ่ะ ไม่ได้เรื่องทั้งคู่นะ ไม่รู้อะไรทั้งคู่เลยนะรู้มาผิดๆแบบทั้งคู่ อีกฝ่ายหนึ่งมันก็จะเอาให้มันเหลือปริมาณน้อยกูจะเล่นอยู่แค่นี้ไม่เอาไอ้นั่นไอ้ไอ้พวกที่อ้าง แต่พระส่วนใหญ่ก็ไม่แท้ ก็มีปะปนนะแต่ส่วนใหญ่ไม่แท้ แล้วไงอ่ะ พอไอ้พอเราไปเล่นกับกลุ่มเล็กๆมันก็เอาหมดเอาหมด พระมันก็ไม่แท้อ้างอนุรักษ์ตายห่าแล้ว ทุกวันนี้ก็เลยเละเทะอยู่อย่างนี้ไง เพราะมันไม่รู้จักว่าพระแท้ดูกันยังไงไอ้นั่นก็อ้างว่าโอ้ยหายากไอ้นี่ก็บอกว่าโอ้ยเล่นได้หมด แมงเม่ามันก็คือแมงเม่าถ้าเราไม่ศึกษาให้ความรู้จริงๆนะไม่ไม่โดนองค์ความรู้จริงๆเนี่ย มีสิทธิ์ตกเป็นเหยื่อครับ นะเรามีสิทธิ์ตกเป็นเหยื่อ นะจากคำอธิบายเขานะถ้าเราไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆนะเราก็เสร็จเราก็คิดว่าเอ้ยงั้นยังไงเขาถูกจะไปถูกได้ไงนะ กระบวนการสร้างอย่างธนบัตรเอามาอธิบายแบบ handmade ได้ยังไงคนละคนละคนละเขาเรียกว่า process ของมันนะคนละคนละเรื่องกันนะงานสร้างมือควบคุมอะไรไม่ได้เลย นะหรือว่าควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งใน สี่ พี อ่ะ ชิ้นงานจะไม่มีทาง เหมือนกันได้เลยนะควบคุมคุณภาพไม่ได้ นะแต่ในขณะเดียวกันการสร้างโรงงาน ทำโรงกษาปณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันพิมพ์มามันควบคุมได้หมดนี่กูจะควบคุมอะไรส่วนเล็กส่วนน้อยส่วนย่อยส่วนต่างทั้งวัตถุดิบเวลาความเร็วสีสันวรรณะกระบวนการผลิต process งานทั้งระบบ อ่ะมันก็เป็นมหาชนยอมรับได้ ใช่ไหมเราพอเรารู้จักแบงค์แท้เราเจอแบงค์แท้งี้เราก็รู้อยู่แล้วแบงค์นี้แท้ นี่เราไปเจอพระแท้ดิมันแท้ยังไงวะกูต้องไปถามกูต้องไปถามกูต้องไปถาม ทุกองค์ แล้วมีมีส่วนหนึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกโอ้ยพระแท้หายากไม่มีหรอก นะหาหายากที่ที่จะได้มาครอบครองสักองค์หนึ่งมันไม่เกิดอ่ะแล้วมึงจะประกวดทำไม ประกวดเพื่ออะไรในเมื่อรู้ว่าพระแท้มันไม่มีอยู่แล้ว อย่างสมบัติเอออย่างสมเด็จเนี้ย ท้ายท้ายชั่วโมงอะผมยังเขียนไม่ไม่ ผมยังฟังไม่จบเพราะว่าผมหิวข้าวนะ ผมนั่งแกะคำพูดอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมง แกะมาถึงได้เกือบสุดแล้วแต่ยังไม่สุด หิวข้าวก่อน นะ ก็ เขาพูดว่ามันไม่มีแล้วพระแท้มันหายากอันนี้จะจัดประกวดทำไม ให้ให้คนอื่นเขาเสียตังค์ไปด้วยไงเออ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด